มานี่นะ
บอกต้องสามบอกมาป่ะ บอกต้องสามมาป่ะ
ไอ้ เกษตรแฟร์
ผมอยู่ขวามือ
ฝั่งนู้นนะอ๋อ ผมว่า
อันนี้จากในกระเป๋าก่อนลูกไม่ใช่ อื่นมีไหมลูกของลูก เหรอ มีอะไรมั่ง ไม่มีอะไร บอกพี่เข้าไปเนาะ จ้ะเดี๋ยวจะได้พักกันนะจ๊ะ
ปลั๊กไฟอยู่บ้าน
ไฟอยู่อีกที่หนึ่ง
โค้ดนี่พี่นักข่าว ให้เขาตามทางรถเลยนะ
ที่ผมถาม
ก็ถามให้พี่เขาเข้าไปเก็บภาพเลย
ไม่เอาตลก
ก็ค่าใช้จ่ายไว้ข้างนอก
ไปข้างนอกไปกับลูกค้าใช่ไหม หนูได้ส่วนแบ่งยังไงฮะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่ง ชั่วคราวเท่าไหร่นะ ค้างคืน 1,500 2,500หนูไปค้างคืนชั่วคราวหนูก็ได้คนละครึ่งใช่ไหมเหมือนถูกต้องไหมฮะโอเคตามนี้นะ แล้วหนูมีค่าใช้จ่ายอะไรที่แจกทางร้านบ้าง
ก็ไม่มีค่ะแต่
เสียอะไรนะ
อะไรนะคะ
เท่าไหร่
หนูก็ไม่รู้นะคะ เขาหัก
ถ้าเท่าไหร่ไม่รู้แน่นะเห็นเพื่อนเขาบอกกันหมดแล้วเท่าไหร่ ไม่รู้ยอดแต่มีค่า
เอา
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอเค เดี๋ยวนี้คิดได้แล้ว ไม่ได้ไม่เป็นไร โอเคมีถุงมือแล้ว เรียบร้อย นั่นเด็กไปละ
ไม่เป็นไรค่ะ
รั่ว
พูดเองไม่เป็นไรค่ะ
หนูถือหนูหน่อย นี่ยาอะไรครับเนี่ย
แก้ปวด แตง
อ่ะพี่กระแต
พริกกับแตง
พริกกับแตง
แตงขึ้นมา
โอเคอ่ะ
พริกกับแตงเนาะ
พี่จะได้ถุงใหม่แล้ว
ค่าอะไรเอ่ย
เอาเลย
น้องเบอร์อะไรคะ หมายเลข
15ค่ะ
รายได้ที่หนูได้ใช่ไหมแต่ละวันถูกไหม ปกติหนู ไปกับลูกค้านี่หนู ครั้งละเท่าไหร่
ก็ช่วง
เสียค่าอะไรรู้ไหมที่จะจ่ายทางร้านเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้แน่นะ ไม่ทราบนะ
แน่ใจเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะเดี๋ยว
ขอค้นกระเป๋าหน่อยค่ะ
นะ มี work permit ไหม นะ บัตรชมพูก็ไม่มีนะ
ค่ะ
คือโอเค
พี่คะ
ครับได้ครับ ผมหลายรอบ
อายุ 24 ปีมีบัตรคนลาวไหม หนูปกติหนูไปกับลูกค้าเนี่ย ไปเขาคิดค่าใช้จ่ายในคืนเท่าไหร่ครั้งละเท่าไหร่
แล้วแต่เราจะเรียกเอาค่ะ
เหรอเท่าไหร่เรียกเท่าไหร่ปกติ
ถ้าชั่วคราวก็1,000
แล้วถ้าเกิดค้างคืน
แล้วก็ให้เขาจ่าย ค่ากับข้าวเขาทำกับข้าวเลี้ยงพวกหนู
ก็คือจ่ายเจ้าของ แล้วหนูมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนอกจาก
ไม่มีอะไรค่ะ
ต้องจ่ายอะไรเพิ่มอีกไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย ไม่ต้องมีรายเดือนให้ใครใช่ไหม
ทำไมเพื่อนคนอื่นมีอะคะ
ทำไมหนูไม่มีคนเดียว
อืม ไม่มีเหมือนกัน
หนูพูดมาเหอะไม่เป็นไรหรอกเขาไม่
ร้านที่เหลือเขาหักไปเขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำหนู
ไม่มีจ่ายคนอื่นนะ
ไม่มีค่ะ
ถือว่าไม่ให้ความร่วมมือเนาะไม่เป็นไรงดไว้ไม่ให้ความร่วมมือ งดไว้ แฟนเหรอ
ค่ะ ข้ามจากพฤษภา
ไม่ต้องแล้วมั้ง ไม่รู้ เอาละ เอาแล้วเพื่อนเอกสารแล้วเพื่อนเอกสารมีไม่เอามาด้วย แล้วนี่คือห้องครัวแล้วสีเหลืองก็เป็นห้อง
นี่เป็นห้องนอน
เราเขียนได้ไหมแต่ห้องนอนนี่ถ้าเราก็
เราจะตายทำไม
ไม่เป็นไร
ที่เดิมพี่ก็จะไปนั่งที่เดิม
ครับ จ้าไม่เป็นไรครับ
เอาเชิญเลยน้อง มันผ้ามันเยอะเพราะว่าบ้าน
จ้ามีใครถ่ายรูปไว้สักหน่อยนึง
เนี่ยเดี๋ยว
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรขออนุญาตไม่
ห้องน้ำ
ถอดรองเท้านะครับ
เอาน้องนี่ห้องน้ำ
จ้า มีอะไรให้ดูบ้างอ่ะ
ค่ะแล้วคุณจะดูอะไร
หรือมีถุงยางอนามัยไหม
อ๋อไม่มีค่ะไม่มี
เก็บไว้ข้างนอกแล้ว
เพราะว่าผ้า
ถุงยางเจอข้างนอกแล้วเนาะ8 กล่องเนาะ
ไม่มีค่ะผ้าหรือไม่
อย่างอื่น
ไม่มีค่ะ
ก็บอกเรามาเลยครับไม่เป็นไร
ไม่มีอะไรหรอ
เราก็ไม่อยากจะเลื่อน
นี่มีอะไรไหม
ครัว
เลย
เนี่ยของใช้
พวกเยลลี่พวกอะไรมีเก็บ
ไม่ได้เอาไว้ในห้องแต่ว่ากระเป๋านั้นแบบว่า มันไม่มีอะไรค่ะ
จ้ะก็เผื่อมันมีสมุดอะไรก็มาให้ผมดูเลย
ของเครื่องครัวไม่มีค่ะเครื่องครัวหมด
งั้นหยิบสมุดอะไร
เอาโยนที่นี่แหละ
เอาเลยไม่ต้องรีบนะ
จ้ะไม่ต้องรีบ
เอาคุณดู
ดูนิดหนึ่งนะจ๊ะ
จ้ะ ดูได้เลย
มีใช้อาวุธไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีค่ะ เอาดูได้เนี่ยมีน้ำมนต์
หนูช่วยดูให้หน่อยนะจ๊ะ
ดูเลยดูเลยเจอเลยค่ะ ไม่มีอะไร เอกสารนี่พวก
จ้ะเดี๋ยวดูนะ
ค่ะ ดูได้เลยค่ะ
เปลี่ยนชื่อ
นั้นไอ้ใบ แต่ก่อนเปลี่ยนชื่อที่ว่าพ่อเขาเสีย ค่ะไม่มีอะไร มีแค่นี้เท่านี้
มีสมุดบัญชีเงินฝากอะไรให้ดูหน่อยไหมครับอ้าวหล่น
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร ไม่มีอะค่ะตรวจสอบได้เลยค่ะ ตรวจสอบได้ใน
สมุดธนาคารนะครับมีไหม
ไม่มีไม่มีก็ลูกจ้างธรรมดา
เหรอ
ค่ะ
ลูกจ้างที่ไหนนะครับ
ก็ลูกจ้างที่นี่แหละ วันละพันนะ
อันนี้
มันก็ผลลงด้วยเลย
อันนี้
เอกสารนั่นแล้วค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์
ค่ะ ดูได้เลยค่ะดูได้ความดันมั่ง
อะไรมดลูกอักเสบ
ทีซีเมทินแบบว่าแก้แบบว่าต่อมน้ำเหลือง
อวัยวะช่องเพศ
พ่อเขา เอกสาร เนี่ย เอกสารพวก เอกสารหมด ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ มาได้ เวลาเดินทางมันไม่มี
ขยำทิ้งต้องเอาแล้วค่ะเพราะว่าเก็บไว้เวลาก่อน
ที่อันนี้มี
ค่ะ อันนี้เหรอคะ ที่เขาให้เขากลัวว่าคนเปิดห้องเขาจะ
นี่คืออะไร
ไอ้ตัวนี้มากลัวว่าแบบว่าเวลาเปิดห้องกลัวว่าเด็ก
นี่รอบเด็ก
นะคะของเด็กเวลาเด็กไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
เวลาเด็กมาหยิบในนี้ใช่ไหม
ก็มา
มันกินแล้วกันไม่ใช่เหรอ
ไหนล่ะคะไม่ใช่ไม่ได้กินแล้วกัน
มันต้องกินก่อนไม่ใช่ว่าเป็นแล้ว
ห้องนี้เรา คนยังไง
ยัง
รู้ยัง โอเคกระเป๋าที่ไหนกระเป๋าเราอะบอกเราอยู่ไหน อยู่ในห้องอ่ะพาไปขึ้นห้องกัน ไปเรากินข้าวกัน งั้นพี่ขอดูสมุด จด
อยู่ที่นู่นหมดค่ะ
ไปหมดเลยเหรอ
น้องฝ้าย บอกทางพี่เขานะลูก
หนูอยู่ไหน
ดูดีๆดูดี
เจ้าของสถานบริการสถานประกอบการร้านอาหารร้านคาราโอเกะนะครับ ท่านต้องช่วยดูแลพนักงานเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาทำงานโดยเฉพาะทำงานที่เสี่ยงต่อ การค้าประเวณีเพราะว่าถ้าเด็กมาค้าประเวณีเด็กต่ำกว่า18เนี่ยจะเข้าข่ายการค้ามนุษย์และจะเกิดความเสียหายกับประเทศไทย ท่านที่ประกอบธุรกิจ เกี่ยวกับอบายมุขถ้าท่านถึงแก่ ได้เล็กน้อย ความสูญเสียที่ยิ่งใหญ่จะตกกับท่านนะครับเพราะว่าเมื่อเจ้าหน้าที่เข้มงวดกวดขัน สิ่งที่ท่านจะต้องผิดเป็นพื้นฐานท่านจะต้องถูกดำเนินคดีในข้อหา เป็นธุระจัดหา ให้บุคคลค้าประเวณีเป็นเจ้าของผู้ควบคุมดูแล การค้าประเวณีซึ่งมีอัตราโทษจำคุกถึง10 ปี และถ้า เด็กนั้นถูกนำไปสัมภาษณ์คัดแยกผู้เสียหายและปรากฏว่า ตรวจมวลกระดูก ประกอบกับเอกสารและปรากฏว่าเด็กนั้นอายุต่ำกว่า 18 เนี่ยท่านยัง จะต้องโดนดำเนินคดีในข้อหาค้ามนุษย์ซึ่งมีอัตราโทษที่สูงขึ้นและกิจการของท่านก็จะถูกสั่งปิดด้วย ท่านไม่ได้อะไรเลยนะครับท่านก็จะมีแต่ความสูญเสียและประเทศชาติก็สูญเสียด้วย สำหรับ ข้าราชการ ที่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้อง ขอความร่วมมือนะครับว่า เราต้องมาช่วยกันแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ให้ บรรลุผลสำเร็จโดยเร็วเพื่อรักษาเกียรติภูมิของประเทศอย่าเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง อย่าเข้าไปทุจริตเอื้อประโยชน์ให้กับขบวนการค้ามนุษย์เลยนะครับเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดนะครับท่านก็จะต้องรักษาเกียรติ